ผม ต้องเรียนว่าวันนี้เนี่ยนะครับรู้สึกเป็นเกียรติแล้วก็ มีความยินดีแล้วก็ต้องขอบคุณทางคณะผู้จัด จัดการเรียนรู้นะครับในด้านการพัฒนาคุณภาพการในพื้นที่นวัตกรรมทางการศึกษาของจังหวัดสงขลานะครับ จังหวัดสงขลาเองก็ได้ ประกาศจัดตั้งเป็นตินะครับให้ ดำเนินการเปิดโอกาสก็การจัดการศึกษาเพื่อสนับสนุนการ สร้างอ้างอิงนะครับกับกฎระเบียบในส่วนกลางที่ ในการบริหารจัดการ ทางด้านการศึกษานะครับในพื้นที่การจัดการศึกษา ที่ตอบโจทย์ของอนาคตของเด็กในสงขลานะครับสถาบันอุดมศึกษากับเคลื่อนพื้นที่นวัตกรรมทางด้านการศึกษาชุดต่างๆใน สังคมประเทศไทยสังคมของสงขลาในปัจจุบันควบคู่กันไปนครินทร์นะครับกองทุนเพื่อความเสมอภาคทางการศึกษาห้องในการจัดกิจกรรมในวันนี้นะครับโดย มีนานะครับเพื่อที่จะให้เด็กเยาวชนของสงขลาเนี่ยเป็นเด็กรุ่นที่พวกเราได้วางไว้ร่วมกันทุกประการนะครับก็
อ้างอิงทฤษฎีทางการศึกษาอะไรใดๆทั้งสิ้น เรียนรู้กันไปก็คือส่วนของวิชาการก็คือมหาวิทยาลัยสงขลานครินทร์เรามีส่วนร่วม ส่วนที่ยังขาดภาคส่วนผู้ปกครองกับชุมชน แต่เรา โน้ตไว้ก่อนรอบท่านผอ.สังกรนะคะจะพูดถึงแนวทางการขับเคลื่อนการพัฒนาคุณภาพการศึกษา
หลาย คำยืนยันของผู้ที่ทำงาน มาแล้วนะในหนึ่งเทอมหรือหนึ่งปีที่ผ่านมา ของบพท ที่ให้เราเนี่ยหาวิธีการพัฒนาโรงเรียนขนาดเล็กบปเขตหนึ่งและสบปเขตสาม แล้วเราไปเจอร่องรอยที่เกิดขึ้นบทั้งโรงเรียนนะซึ่งเราก็เอาส่วนหนึ่งขึ้นมาเพื่อ ให้พวกเราเนี่ยช่วยกันสร้างเราจะไป ในทิศทางไหนแล้วก็เราอยากจะได้ความในอีกหนึ่งปีข้างหน้านั่นคือสิ่งที่อยากจะเห็น สิ่งที่เราทำไปแล้วนี่ก็คือหนึ่งร้อยเจ็ดสิบโรงเรียนบางครั้งอาจจะลดเหลือหนึ่งร้อยยี่สิบสามโรงเรียน ช่วยเหลือนักเรียน มาตรการรองก็คือการใช้ข้อมูลจากระบบสารสนเทศเข้ามาตัดสินใจ ที่เหลืออีกสามมาตรการเนี่ยโรงเรียนทำอยู่แล้วก็คือ อี แอล ซี การทำแผนพัฒนาตนเองแล้วก็การมีเครือข่ายกับชุมชนและผู้ปกครอง
และครูทุกท่านนะครับในการและผู้บริหารในการที่ให้โอกาสของมหาลัยสงขลานครินทร์ในการดำเนินการในการที่พัฒนาคุณภาพการศึกษา และมีการแลกเปลี่ยนกับโรงเรียนต่างๆ เพื่อให้เกิดผลในอนาคตครับ มหาวิทยาลัยภาพการศึกษาสนับสนุนวิชาการและยกระดับนะครับ นักเรียนนักศึกษาเยาวชนของเราไปสู่คน
ทีในครั้งนี้นะครับรู้สึกเป็นเกียรติอย่างยิ่งในที่ ที่ท่านประธานนะครับกรุณามาเป็นประธานเปิดเวทีการจัดการจัดการความรู้ครั้งนี้เป็นครั้งที่สามนะครับครั้งแรกเราจัดที่นครศรีธรรมราชแล้วครั้งที่สองเราจัดที่ ที่มอนะครับศูนย์ประชุมนานาชาติมอนะครับแล้วนะครับได้จัดเวทีครั้งนี้เพื่อโดยได้รับการสนับสนุนจากกองทุนเพื่อความเสมอภาคทางการศึกษาบริหารการจัดการกองทุนการพัฒนาระดับพื้นที่ปปทนะครับสังกัดสำนักงานวิจัยและนวัตกรรมแห่งชาติการดำเนินงานในครั้งนี้นะครับได้มีผู้สำนักงานเขตพื้นที่การศึกษาประถมศึกษาจังหวัดสงขลาเขตสาม ทำให้ค้นพบว่าแนวปฏิบัติที่ดีในชั้นเรียนเนี่ยนะครับรวมถึงนวัตกรรมการจัดการและนักเรียนจากมูลนิธิสาธารณสุขแห่งชาติการสร้าง เอ็ม โอ ยู จำนวนเจ็ดหน่วยงาน ระหว่างมหาสงขลานครินทร์นะครับสำนักงานเขตพื้นที่สามเขตสำนักงานเขตพื้นที่มัธยมศึกษาสงขลาสตูลสำนักงานการศึกษาเอกชนจังหวัดสงขลาและเทศบาลตำบลปริกนะครับกิจกรรมวันนี้จะมีการนำนวัตกรรมการบางประเทศในฝั่งยุโรปตอนนี้ เด็กเล็กจะไม่ให้ใช้แท็บเล็ตเลย อย่างเช่นประเทศสวีเดน นะครับซึ่ง